ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับก็อยู่กับผมเอง Titan YouTube Channel ก็วันนี้เราจะมาทำการโปรโมทช่องเพื่อนนะ ก็จะมีอยู่ไม่กี่คนเท่าไหร่ อันนี้ก็ พี่หนึ่ง ไปติดตามกันได้ก็ จำไว้แล้วกันจำไว้อะ ให้ดู ไปแล้ว โอเค คนต่อไปก็วงโหวตเพลงจันทร์คนเดียวกันนะ แต่เป็นคนละช่อง ก็7คน ฝากติดตามกันด้วยนะ ไอ JP ไอจุไอ ผัดกะเพราเน่าไอ JP นะฮะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judy JP นะคะ
ไอเล่นเซิร์ฟกาก มันเล่นเซิร์ฟกากมากเลยนะ ผมไม่เล่นเซิร์ฟนะ ผมเล่นเซิร์ฟ จริงๆอ่ะปูโร่มา ไม่ต้องไปติดตามมันหรอก มัน <laughs> sub เยอะแล้วDzeeDemon ไม่เข้าใจ มันไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึง sub เยอะขนาดนั้น แล้วก็เอสเวิลไม่มีทำอะไร มัน มีกี่รายการเนี่ย ผมนับเพื่อนผมก่อนนะมันมี ทั้งหมดมี50กว่ารายการ เอ้ย54รายการงั้นเหรอ ปาซูโรยังน้อยกว่าเลยอะ37รายการ53รายการ16รายการนะอันนี้น้อยมาก JP 19 1รายการว้าวน้อยสุดแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะ20 sub สักทีนะ กะปิลงไปยังไม่มีใครติดตามเพิ่มเลย แล้วก็คลิปนี้รู้สึกว่าคน
ได้นะและยิ่งน้องเขาเป็นคนที่พูดเพราะมากๆแล้วเนี่ยไม่มีคำหยาบใน
ดูเยอะ เยอะเยอะแล้วนะเนี่ย
stream เลยนะฮะและถ้ามันไม่ได้
ก็มี100นะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงนี่ผมรู้สึกว่าคนดูแบบ วิดีโอสั้นเนี่ยเยอะมากเลยนะเนี่ย ที่ตั้งแต่พี่คลิปพี่คัตชาแล้ว
ดูทำตัวห่อเป็นไรเนี่ย
คลิปที่2ก็จะเป็นในคลิป ดูเล่นๆฮาๆครั้งแรกเลย เป็นเปิดช่องผมเลยล่ะมั้งคลิปเนี้ย ไอคลิปเนี้ย ทำคนกดไลค์ผมเยอะอยู่
ดูกระต่ายคนหนึ่ง
เอ้ยทำคนติดตามผมเยอะอยู่ คนกดไลค์ผม ก็ประมาณนี้นะที่ผมติดตามไว้ก็ไปดูที่ช่องได้ผมเปิดสถานะเป็น จะตาย โอ้แทบตาย โอ้โห จะเรียงตามถ้าเก่าสุด แน่นอนนะคลิปนี้อันนี้คลิปเล่น Roblox ID เก่าเลยนะ ID เก่าจำได้ ID เก่าเลย อันนี้ก็ ID เก่า Blox Fruits ID เก่าทั้งนั้นตอนนี้เล่น อ๋อแต่งตัวแซนจำได้เลย ตอนนี้ก็แต่งตัวแซนจริงๆ แซนแบบจริงๆนะ Brookhaven
จะให้ทั้งวัน
เดี๋ยว Brookhaven ผมจะไม่ค่อยเล่นแล้วล่ะ Roblox คลิปผมมีคลิปลงคลิปเดียวเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นโปรโมทช่องเพื่อนนะครับ ก็แค่นี้แหละ bye